พุทธศักราช 2483 ฝรั่งเศสส่วนใหญ่ถูกนาซีเยอรมันยึดครอง และพลตรีหลวงพิบูลสงครามออกตัวแก้แค้นที่ฝรั่งเศสทำให้สยามอัปยศเมื่อพุทธศักราช 2436 และ 2447 เมื่อฝรั่งเศสวาดพรมแดนของสยามกับลาวและกัมพูชาใหม่โดยการบังคับสนธิสัญญาหลายฉบับ เพื่อจุดประสงค์นั้นรัฐบาลไทยต้องการความช่วยเหลือจากญี่ปุ่นต่อฝรั่งเศสซึ่งมีหลักประกันโดยสนธิสัญญาระหว่างประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นว่าด้วยการจำเริญสัมพันธไมตรีและต่างเคารพบูรณภาพอาณาเขตแห่งกันและกันซึ่งบรรลุในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2483 นอกจากนี้ยังบรรลุสนธิสัญญาไม่รุกรานกันระหว่างอังกฤษไทย ระหว่างรัฐบาลบริเตนใหญ่กับรัฐบาลราชอาณาจักรไทย วันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2483 รัฐบาลอังกฤษตอบรับข้อเรียกร้องของญี่ปุ่นให้ปิดถนนพม่าเป็นเวลา 3 เดือนเพื่อป้องกันการส่งกำลังบำรุงสงครามสู่จีน เมื่อรัฐบาลไทยขณะนั้นสนับสนุนญี่ปุ่น รัฐบาลอังกฤษจึงบรรลุสนธิสัญญากับรัฐบาลไทยเพื่อไม่ให้เป็นศัตรูกับญี่ปุ่น หลวงวิจิตรวาทการเขียนละครที่ได้รับความนิยมหลายเรื่องเชิดชูความที่คิดว่ากลุ่มชาติพันธุ์จำนวนมากเป็นของจักรวรรดิไทยและประณามความชั่วร้ายของการปกครองอาณานิคมยุโรป การเดินขบวนที่มีอุดมการณ์เรียกร้องดินแดนของชนชาติเดียวกันและต่อต้านฝรั่งเศสเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องรอบกรุงเทพมหานคร และปลายพุทธศักราช 2483 เกิดเหตุปะทะพรมแดนตามแม่น้ำโขง วันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2484 ประเทศไทยโจมตีเวียดนามตอนใต้ทำให้รัฐบาลญี่ปุ่นมีเหตุผลที่จะเข้ามาอย่างไซงอน ปีเดียวกันนั้นเหตุปะทะได้บานปลายเป็นสงครามขนาดย่อมระหว่างวิชีฝรั่งเศสกับประเทศไทย กำลังไทยครองสงครามทางบกและทางอากาศแต่ประสบความพ่ายแพ้ทางเรือที่ยุทธนาวีเกาะช้าง จากนั้นญี่ปุ่นได้ก้าวเข้ามาเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ข้อตกลงสุดท้ายให้พื้นที่พิพาทในลาวและกัมพูชาตกเป็นแก่ไทย เกียรติภูมิของหลวงพิบูลสงครามเพิ่มขึ้นมากจนได้รับความสุขจากการเป็นผู้นำที่แท้จริงของชาติราวกับจะเฉลิมฉลองในโอกาสนี้ เขาเลื่อนยศตนเองเป็นจอมพลข้ามยศพลโทและพลเอก อย่างไรก็ดี การรุกรานดังกล่าวทำให้เกิดความสัมพันธ์กับอังกฤษและสหรัฐเสื่อมลงอย่างรวดเร็ว ในเดือนเมษายน พุทธศักราช 2484 สหรัฐตัดการส่งปิโตรเลียมมายังประเทศไทย การรณรงค์ขยายดินแดนของไทยยุติลงในวันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2484 เมื่อญี่ปุ่นรุกรานประเทศตามชายฝั่งทางใต้และจากกัมพูชา หลังจากการต่อต้านในช่วงแรกรัฐบาลหลวงพิบูลสงครามได้ยอมให้ญี่ปุ่นเคลื่อนทัพผ่านประเทศเพื่อโจมตีพม่าและลุกรานมาลายา จากเหตุการณ์ความพ่ายแพ้ของฝ่ายสัมพันธมิตรช่วงต้นพุทธศักราช 2485 ทำให้เขาเชื่อว่าญี่ปุ่นจะชนะสงคราม จึงตัดสินใจสถาปนาพันธมิตรทางทหารกับญี่ปุ่น เพื่อเป็นรางวัล ญี่ปุ่นยอมให้ไทยรุกรานและผนวกรัฐฉานและรัฐกยาทางเหนือของพม่าและฟื้นฟูอธิปไตยทางเหนือของมาลายาซึ่งเคยเสียไปในสนธิสัญญาอังกฤษกับสยามเมื่อปีค.ศ. 1909 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2485 หลวงพิบูลสงครามประกาศสงครามต่ออังกฤษและสหรัฐแต่หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเอกอัครราชทูตไทยประจำสหรัฐอเมริกาปฏิเสธจะส่งให้แก่กระทรวงการต่างประเทศและประณามรัฐบาลหลวงพิบูลสงครามว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายและก่อตั้งกระบวนการเสรีไทยขึ้นในกรุงวอชิงตัน ปรีดีพนมยงค์ซึ่งในช่วงนั้นเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ที่ไม่มีอำนาจอย่างชัดเจนนำกระบวนการขัดขืนในประเทศไทย ขณะที่สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีอดีตพระราชินีเป็นผู้นำขบวนการในนามบริเตนใหญ่ มีการตั้งค่ายฝึกลับๆขึ้นส่วนใหญ่โดยเตียงสิริขันธ์นักการเมืองและผู้นำเสรีไทยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศนอกจากนี้ยังมีสนามบินลับในภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งกองทัพอากาศอังกฤษและสหรัฐนำเสบียงมาส่งตลอดจนฝ่ายบริหารปฏิบัติการพิเศษ สำนักงานบริการด้านยุทธศาสตร์และเจ้าหน้าที่เสรีไทยประกอบกับอพยพเชลยศึกออกนอกประเทศด้วย จนถึงต้นพุทธศักราช 2488 นายทหารกองทัพอากาศไทยกำลังปฏิบัติหน้าที่ต่อประสานงานกับกองบัญชาการเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในกันตีและโกกาตาเริ่มปรากฏชัดแล้วว่าญี่ปุ่นกำลังจะแพ้สงครามและพฤติกรรมของทหารญี่ปุ่นในประเทศไทยก็เริ่มยโสมากขึ้นกรุงเทพมหานครยังเสียหายหนักจากการทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ของฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งเหตุดังกล่าวประกอบกับความยากลำบากทางเศรษฐกิจอันเกิดจากการสูญเสียตลาดส่งออกข้าวของประเทศ ทำให้ทั้งสงครามและรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามไม่ได้รับความนิยม ในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2487 จอมพลแปลกถูกขับไล่โดยรัฐบาลที่กระบวนการเสรีไทยแทรกซึม รัฐสภาประชุมใหม่ และแต่งตั้งนายควงอภัยวงศ์เป็นนายกรัฐมนตรี รัฐบาลใหม่เร่งคืนดินแดนของอังกฤษที่จอมพลป.พิบูลสงครามเคยยึดครองและให้การสนับสนุนกระบวนการเสรีไทยอย่างลับๆขณะที่แซงรักษาความสัมพันธ์ฉันมิตรกับญี่ปุ่นไปพร้อมกัน ญี่ปุ่นยอมจำนนเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2488 ทันใดนั้นความรับผิดชอบทางทหารของฝ่ายสัมพันธมิตรต่อประเทศไทยตกแก่อังกฤษ ทันทีทันใดทหารอังกฤษถูกส่งเข้ามาทางอากาศซึ่งเข้ามาปลดปล่อยตัวเชลยศึกอย่างรวดเร็ว อังกฤษประหลาดใจกันมากที่พบว่าไทยปลดอาวุธทหารญี่ปุ่นไปส่วนใหญ่แล้ว อังกฤษถือว่าประเทศไทยมีส่วนต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายอันมิอาจวัดได้ต่อฝ่ายสัมพันธมิตร และสนับสนุนให้ปฏิบัติต่อประเทศไทยในฐานะข้าศึกที่ปราชัยทว่าสหรัฐไม่เห็นด้วยและสนับสนุนรัฐบาลใหม่ ฉะนั้นประเทศไทยจึงได้รับการลงโทษที่น้อยมากสำหรับบทบาทผู้พ่ายแพ้สงครามภายใต้จอมพลป.พิบูลสงคราม เมื่อสงครามสงบลงมีการเจรจาหลังสงครามเกิดขึ้นหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเป็นนายกรัฐมนตรีในพุทธศักราช 2488 และพลันฟื้นฟูชื่อสยามเป็นสัญลักษณ์แห่งการยุติระบอบชาตินิยมของจอมพลป.พิบูลสงคราม ทว่าเขาพบว่าตำแหน่งหัวหน้าคณะรัฐมนตรีที่มีแต่ผู้ภักดีต่อปรีดีนั้นค่อนข้างไม่สุขสบายนักการเมืองประชานิยมภาคอีสานอย่างเตียงสิริขันธ์ และผู้เลื่อนฐานะทางสังคมอย่างรวดเร็วอย่างเช่นสงวนตุลาลักษณ์ไม่ใช่คนแบบที่อภิชนอย่างหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชชอบร่วมงานด้วย พวกเขาจึงมองว่าหม่อมราชวงศ์เสนีเป็นอภิชนที่ไม่เคยสัมผัสความจริงทางการเมืองของประเทศไทยเลย หลังสงครามบรรดาผู้นำพลเรือนขาดความสามัคคี ซึ่งทำลายโอกาสต่อสู้กับผู้นำทางทหาร เนื่องจากความพยายามของสงครามต่อฝ่ายสัมพันธมิตรของขบวนการเสรีไทยสหรัฐจึงละเว้นการปฏิบัติต่อประเทศไทยเสมือนประเทศศัตรูในการเจรจาสันติภาพ แต่อังกฤษต้องการให้ไทยจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามเป็นข้าว ฝรั่งเศสไม่ยอมรับไทยเข้าสู่สหประชาชาติจนกว่าจะส่งมอบดินแดนของอินโดจีนคืน และสหภาพโซเวียตให้เลิกกฎหมายต่อต้านคอมมิวนิสต์ นอกจากนี้อังกฤษยังต้องการกำหนดเงื่อนไขเพื่อบั่นทอนเอกราชของไทย และมองว่าจังหวัดภาคใต้ของไทยควรรวมเข้ากับมาลายาแต่ถูกขัดขวางจากสหรัฐที่ต้องการรัฐเอกราชภายใต้รัฐบาลที่มีอิสระ ประเทศไทยลงนามความตกลงสมบูรณ์แบบรัฐบาลจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามเป็นข้าวได้ภายใน2 ปี ประเทศไทยลงนามข้อตกลงวอชิงตันพุทธศักราช 2489 มีการคืนดินแดนที่ถูกผนวกหลังกรณีพิพาทอินโดจีนได้แก่จังหวัดพิบูลสงครามจังหวัดนครจำปาสัก จังหวัดพระตะบอง จังหวัดเกาะกง และจังหวัดล้านช้างให้แก่ประเทศกัมพูชาและลาว มีการจัดเลือกตั้งประชาธิปไตยในเดือนมกราคมพุทธศักราช 2489 เป็นการเลือกตั้งครั้งแรกที่พรรคการเมืองชอบด้วยกฎหมายและคณะราษฎรของปรีดีพนมยงค์และพันธมิตรชนะฝ่ายข้างมาก ในเดือนมกราคมพุทธศักราช 2489 ปรีดีพนมยงค์เป็นนายกรัฐมนตรีจากการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยคนแรก ในช่วงเวลานั้นมีกลุ่มการเมือง3กลุ่มแย่งชิงอำนาจกัน ฝ่ายแรกคือปรีดีซึ่งมีฐานอำนาจจากตำรวจสารวัตรทหารและเสรีไทยซึ่งมีอาวุธทันสมัยของฝ่ายสัมพันธมิตร กลุ่มทหารซึ่งมีจอมพลป.เป็นหัวหน้า และกลุ่มอนุรักษ์นิยมนิยมเจ้า ฝ่ายนิยมเจ้ารู้สึกไม่พอใจเพราะการเข้าควบคุมสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์และเงินมหาศาล ในเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2488 ยุวกษัตริย์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล เสด็จนิวัตประเทศจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แต่ในเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2489 พระองค์ทรงถูกพบว่าสวรรคตบนแท่นบรรทมในสภาวะน่าสงสัย คดีนี้ยังเป็นความลับและหัวข้อละเอียดอ่อนอย่างยิ่งในประเทศไทยปัจจุบัน พระอนุชา สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดชสืบราชสมบัติต่อ ในเดือนสิงหาคม ปรีดีถูกบีบให้ลาออกท่ามกลางความสงสัยว่าเขาเกี่ยวข้องกับการลอบปลงพระชน รัฐบาลพลเรือนกระเสือกกระสนหลังปรีดีพ้นตำแหน่ง และในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2490 เกิดรัฐประหารโดยกลุ่มนายทหารที่เสียอำนาจให้แก่กลุ่มปรีดีและกลุ่มนิยมเจ้าซึ่งต้องการฟื้นฟูพระราชอำนาจ กลุ่มจอมพลป.และกลุ่มนิยมเจ้ายังมีความสัมพันธ์ที่คลอนแคลนเนื่องจากกลุ่มนิยมเจ้าต้องการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ถวายพระราชอำนาจคืนซึ่งขัดต่อความต้องการของจอมพลป.ส่วนกลุ่มปรีดีเองก็ดำเนินต่อต้านรัฐบาลใหม่ในทางต่างๆรวมทั้งการปลุกเร้าให้ภาคอีสานแยกเป็นอิสระ ต่อมาปรีดีพนมยงค์พยายามตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นและเตรียมการเพื่อแย่งชิงอำนาจคืนแต่สหรัฐและสหราชอาณาจักรขัดขวาง ควงอภัยวงศ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรีชั่วคราวจนกระทั่งเลือกตั้งปีพุทธศักราช 2491 ทำให้พรรคประชาธิปัตย์และเขาเข้าสู่อำนาจจนได้รับการรับรองจากตะวันตก ในขณะเดียวกันกลุ่มจอมพลป.และคณะราษฎรสายปรีดีเดิมมีการพบปะกันอยู่หลายครั้ง ในเดือนเมษายน พุทธศักราช 2491 คณะรัฐประหารยื่นคำขาดจนสามารถเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีจากควงอภัยวงศ์เป็นจอมพลป.พิบูลสงคราม การหวนคืนอำนาจของจอมพลป.ประจวบกับการเริ่มต้นของสงครามเย็นและการสถาปนาระบอบคอมมิวนิสต์ในประเทศเวียดนามเหนือเขาจึงได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐเป็นจุดเริ่มต้นของธรรมเนียมระบอบทหารในประเทศไทยที่สหรัฐสนับสนุนมายาวนาน นโยบายของสหรัฐประธานาธิบดีทรูแมนในขณะนั้นก็ต้องการเข้ามามีอิทธิพลในประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายวิธีคือให้ไทยผูกเงินบาทกับเงินดอลลาร์สหรัฐแทนเงินปอนด์ ให้ไทยเป็นตลาดระบายสินค้าออกและให้ไทยต้องพึ่งพาการช่วยเหลือทางทหารจากสหรัฐ นโยบายของสหรัฐในช่วงเวลานี้ทำให้กลุ่มการเมืองที่ตอบสนองต่อสหรัฐเท่านั้นที่จะคงอำนาจการเมืองต่อไปได้ คู่แข่งการเมืองถูกจับกุมและพิจารณาคดีอีกครั้ง มีบางคนถูกประหารชีวิต เสรีไทยสายปรีดีพนมยงค์หลายคนรวมทั้งทองอินภูริพัฒน์ ถวิลอุดลจำลองดาวเรืองและทองเปลวชลภูมิถูกตำรวจวิสามัญฆาตกรรม ดำเนินการโดยพลเอกเผ่าศรียานนท์มีความพยายามรัฐประหารซ้อนจากผู้สนับสนุนปรีดีในปีพุทธศักราช 2491 2492 และ 2494 รัฐประหารในปีพุทธศักราช 2492 นำไปสู่การต่อสู้อย่างหนักระหว่างกองทัพบกและกองทัพเรือก่อนจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นฝ่ายชนะ ในความพยายามรัฐประหารปีพุทธศักราช 2494 ที่มีชื่อเสียงว่ากบฏแมนฮัตตัน จอมพลป.พิบูลสงครามเกือบถูกฆ่าตายเมื่อเรือที่เขาถูกจับเป็นตัวประกันถูกกองทัพอากาศฝ่ายนิยมรัฐบาลทิ้งระเบิดใส่ ปีพุทธศักราช 2492 มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญใหม่ สถาปนาวุฒิสภาซึ่งรัฐบาลแต่งตั้งแต่ในปีพุทธศักราช 2494 รัฐบาลเลิกรัฐธรรมนูญของตนเองแล้วกลับไปใช้แบบปี 2475 รัฐสภาไม่ได้มาจากการเลือกตั้งอีกต่อไป ทำให้เกิดการคัดค้านอย่างหนักจากมหาวิทยาลัยและสื่อและมีการพิจารณาคดีและปราบปรามรอบใหม่ ทว่ารัฐบาลได้รับการช่วยเหลือจากเศรษฐกิจบูมซึ่งเกิดขึ้นตลอดคริสตศตวรรษที่ 1950 อันเนื่องมาจากการส่งออกข้าวและเงินช่วยเหลือจากสหรัฐ เศรษฐกิจไทยเริ่มมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นประชากรกลายเป็นสังคมเมืองเพิ่มมากขึ้น ในช่วงนั้นการเมืองไทยอยู่ในลักษณะการเมืองสามเศร้าระหว่างจอมพลป.ซึ่งไม่มีฐานอำนาจของตนเองกับกลุ่มกองทัพของสฤษดิ์ธนรัตน์และกลุ่มตำรวจของพลตำรวจเอกเผ่า ต่อมากลุ่มกษัตริย์นิยมที่มีอิทธิพลมากขึ้นเรื่อยๆจนสามารถให้การสนับสนุนกลุ่มสฤษดิ์ จอมพลป.พยายามนำตัวปรีดีกลับประเทศเพื่อสนับสนุนตนจนเป็นชนวนเหตุให้เกิดรัฐประหารในประเทศไทยพุทธศักราช 2500 ในปีพุทธศักราช 2498 จอมพลป.พิบูลสงครามเสียตำแหน่งในกองทัพแก่คู่แข่งที่มีจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์และพลเอกถนอมกิตติขจรเป็นผู้นำ เพื่อยันฐานะของเขาจอมพลป.พิบูลสงครามฟื้นฟูรัฐธรรมนูญปีพุทธศักราช 2492 และจัดการเลือกตั้งซึ่งผู้สนับสนุนของเขาชนะแต่กองทัพยังไม่พร้อมสละอำนาจ และในเดือนกันยายนพุทธศักราช 2500 เรียกร้องให้จอมพลป.ลาออก เมื่อจอมพลป.พยายามสั่งจับกุมจอมพลสฤษดิ์ กองทัพจึงรัฐประหารโดยไม่เสียเลือดเนื้อเมื่อวันที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2500 ยุติบทบาททางการเมืองของจอมพลป.พิบูลสงคราม จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เริ่มการฟื้นฟูพระราชอำนาจ กองทัพและพระมหากษัตริย์มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน พระมหากษัตริย์กลับมามีพระราชอำนาจดังแต่ก่อน จอมพลถนอมกิตติขจรเป็นนายกรัฐมนตรีจนถึงปีพุทธศักราช 2501 แล้วคืนตำแหน่งให้กับจอมพลสฤษดิ์เขาเป็นนายกรัฐมนตรีจนถึงแก่อสัญกรรมในปีพุทธศักราช 2506 เขาดำเนินนโยบายสร้างโครงสร้างสาธารณูปโภคเช่นไฟฟ้าน้ำประปาและถนน และยังดำเนินนโยบายเป็นพันธมิตรกับสหรัฐเพื่อต่อต้านคอมมิวนิสต์ในภูมิภาคโดยสหรัฐเข้ามาตั้งฐานทัพในประเทศ เริ่มต้นการทำให้ทันสมัยจนกลายเป็นตะวันตกและดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติ รัฐบาลสฤษดิ์ธนรัตน์และถนอมกิติขจรได้รับการสนับสนุนอย่างแข็งแกร่งจากสหรัฐ ประเทศไทยเป็นพันธมิตรของสหรัฐในปีพุทธศักราช 2497 ด้วยการสถาปนาองค์การสนธิสัญญาป้องกันภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลังสหรัฐเข้าร่วมสงครามเวียดนามเพื่อต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ ประเทศไทยถือฝ่ายสหรัฐเต็มที่ โดยลงนามความตกลงลับ ส่งทหารไปเวียดนามและลาว และอนุญาตให้สหรัฐใช้ฐานทัพอากาศในประเทศไทยเพื่อดำเนินการทัพทิ้งระเบิดประเทศเวียดนามเหนือ สงครามเวียดนามเร่งกระบวนการทำให้สังคมไทยทันสมัยและกลายเป็นตะวันตก การมีทหารอเมริกันและการเปิดรับวัฒนธรรมตะวันตกมีผลกระทบต่อแทบทุกส่วนของชีวิตคนไทย โดยก่อนปลายคริสตศตวรรษที่ 1960 การเข้าถึงวัฒนธรรมตะวันตกนั้นจำกัดอยู่เพราะอภิชนที่มีการศึกษาสูง เมื่อเงินดอลลาร์สหรัฐเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจ ภาคบริการ ภาคขนส่ง และอุตสาหกรรมก่อสร้างเติบโตขึ้นอย่างมาก เช่นเดียวกับยาเสพติดและการค้าประเวณี หน่วยครอบครัวชนบทแบบเดิมเสื่อมลง เมื่อคนในชนบทย้ายเข้าเมืองเพื่อหางานทำ ทำให้เกิดการปะทะกันทางวัฒนธรรม เมื่อคนไทยเปิดรับความคิดเกี่ยวกับแฟชั่น ดนตรี ค่านิยม และมาตรฐานศีลธรรมแบบตะวันตก ประชาชนเริ่มเติบโตแบบก้าวกระโดด เช่นเดียวกับมาตรฐานค่าครองชีพที่สูงขึ้น ประเทศไทยมีประชากร 30 ล้านคนในปีพุทธศักราช 2508 แต่เมื่อสิ้นคริสตศตวรรษที่ 20 ประมาณพุทธศักราช 2543 ประชากรของประเทศไทยเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า ประชากรของกรุงเทพมหานครเพิ่มขึ้น 10 เท่า ตั้งแต่ปี 2488 โอกาสการศึกษาและการเปิดรับสื่อมวลชนเพิ่มขึ้นระหว่างยุคสงครามเวียดนาม นักศึกษามหาวิทยาลัยเรียนรู้เกี่ยวกับความคิด ระบบเศรษฐกิจ และการเมืองของไทยเพิ่มขึ้น ทำให้เกิดการรื้อฟื้นการเคลื่อนไหวของนักศึกษา ยุคสงครามเวียดนามยังมีการเติบโตของชนชั้นกลาง ซึ่งค่อยๆพัฒนาอัตลักษณ์และสำนึกของตนเอง การพัฒนาเศรษฐกิจยังนำมาซึ่งความไม่เสมอภาค ระหว่างคริสตศตวรรษที่ 1960 คนยากจนในชนบทเริ่มรู้สึกไม่พอใจกับสภาพของตนในสังคมมากขึ้นเรื่อยๆ และเห็นการถูกปฏิบัติโดยรัฐบาลกลางในกรุงเทพมหานคร ความพยายามของรัฐบาลในการพัฒนาพื้นที่ชนบทที่ยากจนไม่มีผลที่ต้องการ โดยส่งเสริมให้เกิดความสำนึกของเกษตรกรว่าได้รับการปฏิบัติเลวร้ายเพียงใด การเพิ่มการปรากฏของรัฐบาลในหมู่บ้านชนบทแทบไม่ค่อยพัฒนาสถานการณ์ หมู่บ้านถูกทหารและตำรวจก่อกวนเพิ่มขึ้น และมีการฉ้อราษฎร์บังหลวงของข้าราชการ เมื่อถึงต้นคริสตศตวรรษที่ 1970 ความไม่พอใจในชนบทสำแดง เป็นกระบวนการเคลื่อนไหวของเกษตรกร สิ่งแวดล้อมทางการเมืองของไทยแตกต่างจากยุคสฤษดิ์ไม่มากนัก จอมพลถนอมและจอมพลประภาสยังรวบอำนาจไว้อย่างแน่นหนา พันธมิตรระหว่างทั้งสองยิ่งมั่นคงมากขึ้นจากการสมรสของบุตรธิดาของประภาสกับบุตรของถนอม เมื่อถึงปลายคริสตศตวรรษที่ 1960 หลายภาคส่วนในสังคมไทยเริ่มวิจารณ์รัฐบาลทหารอย่างเปิดเผย ซึ่งถูกมองว่าไม่สามารถจัดการปัญหาของประเทศได้มากขึ้นทุกที ไม่เพียงแต่นักเคลื่อนไหวที่เป็นนักศึกษาเท่านั้น แต่ชุมชนธุรกิจยังเริ่มตั้งคำถามถึงความเป็นผู้นำของรัฐบาล และความสัมพันธ์ของรัฐบาลกับสหรัฐ จอมพลถนอมถูกบีบให้ผ่อนคลายการรวบอำนาจ เมื่อพระมหากษัตริย์ทรงมีความเห็นว่าถึงเวลาฟื้นฟูรัฐสภา และให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่มีผลใช้บังคับ หลังจากจอมพลสฤษดิ์เลิกรัฐธรรมนูญในปี 2501 มีการตั้งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ แต่เวลาผ่านไปเกือบ 10 ปีแล้วก็ยังไม่แล้วเสร็จ สุดท้ายปีพุทธศักราช 2511 รัฐบาลออกรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และจัดการเลือกตั้งในปีถัดมา พรรครัฐบาลที่คณะทหารผู้ยึดอำนาจปกครอง ชนะการเลือกตั้ง และถนอมได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อ อย่างไรก็ดี สมาชิกสภาจำนวนหนึ่ง เริ่มท้าทายนโยบายของรัฐบาลอย่างเปิดเผย โดยเปิดโปงหลักฐาน การฉ้อราษฎร์บังหลวงของรัฐบาลอย่างกว้างขวาง ในโครงการขนาดใหญ่ต่างๆ ระหว่างที่มีการอภิปรายงบประมาณใหม่ในปีพุทธศักราช 2514 เมื่อดูเหมือนว่าข้อเรียกร้องงบประมาณเพิ่มของกองทัพจะถูกตีตก ถนอมจึงรัฐประหารตนเอง ระงับรัฐธรรมนูญและยุบสภา ทำให้ประเทศไทยหวนกลับสู่การปกครองระบบทหารอย่างสมบูรณ์อีกครั้ง แนวทางดังกล่าว ซึ่งเคยใช้ได้ผลในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม และจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์กลับไม่ประสบความสำเร็จ จนถึงต้นคริสตศตวรรษ 1970 ประเทศไทยมีสำนึกทางการเมือง ซึ่งไม่ยอมรับการปกครองอำนาจนิยมอย่างไม่ชอบธรรม คณะผู้ยึดอำนาจการปกครองยังเผชิญการคัดค้านในกองทัพเพิ่มขึ้น ถนอมและประภาสมีการควบคุมกองทัพโดยตรงได้น้อยลง เนื่องจากใช้เวลาไปกับบทบาททางการเมือง นายทหารหลายคนรู้สึกโกรธกับการเลื่อนยศของณรงค์บุตรจอมพลถนอมอย่างรวดเร็ว และข้อเท็จจริงที่ว่าเขาดูได้รับลิขิตให้เป็นทายาทของถนอม จนเหมือนกับว่ากำลังจะมีการสร้างตระกูลทางการเมือง ขบวนชาวนาเริ่มต้นในภูมิภาคทางภาคเหนือ ที่ราบลุ่มภาคกลางและพื้นที่เชียงใหม่ เมื่อภูมิภาคเหล่านี้มีการรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อภิชนท้องถิ่นเก่าได้รับอนุญาตให้ถือครอบครองที่ดินผืนใหญ่ ผลสุดท้ายทำให้คริสตศตวรรษ 1960 ครัวเรือนเกือบ 30% ไม่มีที่ดินทำกิน ในต้นคริสตศตวรรษที่ 1970 นักศึกษาช่วยนำการประท้วงท้องถิ่นบางส่วนเข้าสู่เวทีระดับชาติ การประท้วงมุ่งเน้นการเสียที่ดิน ค่าเช่าที่สูง บทบาทไม่ยั้งมือของตำรวจ การฉ้อราษฎร์บังหลวงในหมู่ข้าราชการประจำและอภิชนท้องถิ่น โครงสร้างพื้นฐานที่เลว และความยากจนที่แร้นแค้น รัฐบาลตกลงตั้งคณะกรรมการเพื่อรับฟังคำร้องทุกข์ของชาวนา ในเวลาไม่นานคณะกรรมการนั้นได้รับข้อร้องเรียนถึง 50,000 คำร้อง ซึ่งไม่สามารถจัดการได้ไหว ข้าราชการเรียกข้อเรียกร้องของชาวนาจำนวนมากว่าไม่อยู่บนความเป็นจริงและไกลเกินเอื้อม ขบวนการประชาธิปไตย พุทธศักราช 2516 เป็นการเดินขบวนของนักศึกษา โดยเริ่มขึ้นในปีพุทธศักราช 2511 และมีผู้เข้าร่วมเพิ่มขึ้นในช่วงต้นคริสตศตวรรษ 1970 แม้มีการสั่งห้ามการชุมนุมทางการเมืองอย่างต่อเนื่อง ในเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2516 นักศึกษา 13 คนถูกจับฐานสมคบคิดโค่นล้มรัฐบาล นักศึกษา คนงาน นักธุรกิจ และพลเมืองธรรมดาเข้าร่วมประท้วงด้วย การเดินขบวนเติบโตขึ้นจนมีผู้คนเข้าร่วมหลายแสนคน และประเด็นการประท้วงขยายจากข้อเรียกร้องให้ปล่อยตัวนักศึกษา เป็นการเรียกร้องรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และเปลี่ยนแปลงรัฐบาลใหม่ด้วย รัฐบาลสั่งให้ปล่อยตัวนักศึกษาในวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2516 เมื่อฝูงชนเริ่มสลายตัวในวันรุ่งขึ้น นักศึกษาจำนวนมากออกจากพื้นที่ไม่ได้ เพราะตำรวจพยายามควบคุมการไหลบ่าของฝูงชน โดยสกัดเส้นทางฝั่งทิศใต้ไปยังถนนราชวิถี เมื่อตำรวจจนมุมและมีจำนวนน้อยกว่าฝูงชนมาก จึงยิงแก๊สน้ำตาและกระสุนใส่ผู้ชุมนุม มีการระดมกองทัพเข้ามาและรถถังวิ่งตามถนนราชดำเนิน มีการยิงปืนลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นักศึกษากลุ่มหนึ่งขับรถโดยสารประจำทางและรถดับเพลิง เพื่อพยายามหยุดการเข้ามาของรถถังโดยขับรถพุ่งชน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประณามรัฐบาลที่ไม่สามารถจัดการการเดินขบวน และมีรับสั่งให้จอมพลถนอมและจอมพลประภาสและณรงค์ออกจากประเทศ วันเดียวกันจอมพลถนอมกิติขจรลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในช่วงเย็น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีประกาศทางโทรทัศน์โดยประกาศว่าสัญญาธรรมศักดิ์อาจารย์กฎหมายที่ได้รับความนับถือ จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่